ก็เลยทำให้ตอนนี้ตัวเองพูดน้อยลงแล้วก็พูดเบาลง เพราะว่า มันจะรู้สึกรำคาญเหมือนมันเจ็บนิดเหมือนจะเจ็บนิดหน่อยนะคะ เวลาพูดเสียงมันดังๆมันรู้สึกว่าสะเทือนนะคะ สวัสดีค่ะ CartoonySapaiMongol ค่ะ คนไทยในคงกันเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ หิมะก็ตกนะคะ อันนี้พูดเสียงไม่ค่อยดังนะคะพอดี เป็นหูชั้นกลางอักเสบค่ะกำลังจะไปโรงพยาบาลนะคะ นะคะก็จะเป็น ผู้ป่วยนอกนะคะ ข้างในก็จะมี ก็จะเป็นเตียงที่ คนมาคลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ ไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ จริงๆเราได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากที่หิมะตกไปหลายวันนะคะ วันนี้อากาศก็หนาวมากเลยค่ะ ลบยี่สิบเอ็ดค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาที่โรงพยาบาลอีกครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็มาโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ ก็เป็นหูชั้นกลางอักเสบมาเกือบสามอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ ผอมลงไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ เออไม่ค่อยถ้าพูดจริงๆเลยว่าไม่ค่อยอยากจะทำอะไรที่มันเคลื่อนไหวมากนะคะ รู้สึกว่ามันเจ็บนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้ตัวเองพูดน้อยลงแล้วก็พูดเบาลง เพราะว่า มันจะรู้สึกรำคาญ มันเจ็บนิดเหมือนจะเจ็บนิดหน่อยนะคะ เวลาพูดเสียงมันดังๆมันรู้สึกว่าสะเทือนนะคะ สรุปว่าดีขึ้นแล้วค่ะ แต่จริงๆตอนนี้ก็ข้างนี้ยังไม่ได้ยินนะคะ แต่ว่าก็พวกหนองอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็ค่ะ ก็รอเวลาอย่างเดียวค่ะ บางครั้งมันจะมีเสียงของตัวเองดังสะท้อนอยู่ในหูมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือได้ยิน เวลาพูดเดี๋ยวจะได้ยินแต่เสียงตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。